อันนี้ก็เป็นหัวฉีดที่ลูกค้าส่งมาล้างนะครับ เป็นของ Porsche ไม่รู้ว่าคาเย็นหรือคาร้อนนะครับ ก็6สูบทั้งหมดนะฮะส่งมาล้าง เราก็ล้างให้เรียบร้อย ก็เราจะแกะชิ้นส่วนออกมาล้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดชนิดเปโซ ด้านในก็จะเป็น ขดลวด มีจานผลึกอยู่ข้างใน ชิ้นส่วนไฮดรอลิก ลูกสูบสปริงนมหนู orifice นะครับ ตัวนี้สามารถแกะออกมาล้างได้ ก่อนล้างหลังล้างเห็นผลต่างอย่างได้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของอัตราเร่งการกินน้ำมัน แล้วก็การทำงาน สังเกตอันนี้เป็นปริมาณ CC 1 2 3 4 5 6 นะครับ ระยะเก็บแรงดันปกติคือติ๊กถูกทั้งหมด การเริ่มจ่ายนะครับ มีสูบ2สูบนี้ที่ว่าเริ่มจ่ายช้า ก็มีผลแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องล้างเสร็จแล้วดูว่ากลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า ซีซีใกล้เคียงกันหมด หัวฉีดพอสครับจาก
ที่ลูกค้าส่งมา
พี่ๆเพื่อนๆนะครับ สามารถส่งหัวฉีดมาซ่อมได้มา test ได้นะครับ
สำหรับคันนี้ก็เช็คล้างปกตินะครับ พอเช็คล้างเสร็จแล้วค่าการจ่ายน้ำมันก็กลับมาที่ปกติ กลับมายก หรือว่าเริ่มฉีดน้ำมันในค่าที่ต้องการตามค่าของโรงงานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ